สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Anipang นะครับ ช่วงนี้กำลังติดเกมนี้นะ อาจจะเห็นคลิปของเกมนี้บ่อยๆนิดนึงนะ ด่านนี้ยากหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้เล่นแล้วไม่ผ่านนะ ก็คือเราต้องระบายสีทั้งบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็ทำลายกล่องอีกกล่องนึงเนี่ยนะครับ แต่อีกกล่องเนี้ยไม่ค่อยเป็นปัญหานะ ส่วนใหญ่จะเป็นการระบายสีมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะดูพวกที่เป็นรวมร่างได้สักสี่อันนะ แต่ยากเหลือเกิน เนี่ยครับ ด่านนี้รวมสี่ไม่ค่อยได้เลยอะ รวมยากมากเลย อ่ะ กล่องแตกแล้วครับ โอเค คือไม่อยากใช้ดาวเร็วเท่าไหร่นะครับ อยากจะเก็บไว้ก่อนนะ โห รวมยากมาก <laughs> อ่ะ ใช้ไปก่อนแล้วกันครับ รวมยากจริงครับ อ่า โอเค รวมสี่ได้ละ ด่านเนี้ยมันจะยากตรงตามซอกนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบ มันไม่ได้เป็นแมปแบบ แบบสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะ มันจะมีแบบเป็นตามซอกตามซอยอะไรเงี้ย อันเนี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ อืม ลองเล่นอันนี้ อ่ะ ได้สี่ละ นะ บางครั้งไม่ต้องไปเชื่อตามเกมมากก็ได้นะครับ เนี่ย พยายามสะสมให้ได้เยอะๆครับ อ่ะ ได้อีกแล้วครับ ได้สี่แล้ว โอเค อืม ต้องยอมแล้วครับ ต้องใช้ละ นี่ครับ เหลืออยู่ สิบห้า action นะ โอเค ได้ดวงอาทิตย์มาละ เดี๋ยวรวมร่างกับดาวเลยแล้วกันครับ บึ้ม แตกเป็นอันใหญ่นะ อ่ะ ฝั่งขวานี่ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวฝั่งซ้ายอีกสองนะ อันเนี้ยยากมากเลย คือจะเข้าไปตรงนั้นได้เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบใช้ดาวนะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ใช้ดาวปุ๊บ มันจะได้ตรงข้างบนสีเหลืองนะ อันหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวใช้อันนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรวมร่างอันนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ อ่า จะได้ตรงลูกเจี๊ยบสีเหลือง อ่าโอเคโอ้โหโชคดีมากครับได้ลิงมา เอาละครบแล้วครับ เคลียร์ คือเกมนี้เล่นเพลินมากเลยนะครับแล้วก็ คือภาพมันสวยงามจริงนะเกมนี้ โอเค จบแล้วครับด่านนี้ เดี๋ยวไปต่อเลยนะครับเลเวลสี่สิบเจ็ด ไม่ดูโฆษณานะไปเลยครับ เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ อันนี้มี ระเบิดอยู่สี่สิบแปดแล้วก็ โน้ตเพลงอยู่เก้าสิบ โอเค คิดว่าไม่น่ายากนะอ่ะโอเคเขาให้รวมเป็น เป็นดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์เนี่ย คือผมเดาทิศทางมันไม่ถูกแหละมันเป็นยังไงครับ เพื่อนๆคนไหนรู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะ มันคือมันสุ่มปะ เนี่ยมันสุ่มในการวนปะ ไม่แน่ใจอ่ะ ถ้าเอานี้ไปอ่ะโอเคเดี๋ยวไม่ใช่สิ พยายามจะรวมสีให้ได้ ถ้าเอา ชมพูตรงนี้สลับกันปึ๊บ โอ้แตก อืมมันแตกเยอะครับเลยรวมสีไม่ได้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไปครับไปเรื่อยๆครับ ระเบิดเลยยี่สิบแปดแล้วครับ คือแรกๆอะครับด่านแรกๆอะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะรวมได้เยอะใช่ไหมรวมสีได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นรวมเป็นดวงจันทร์เป็นดวงดาวเป็นดวงอาทิตย์มันรวมได้หมดเลย แต่พอมาแบบ เนี่ย พอด่านเลเวลสี่สิบขึ้นไปเนี่ยรู้สึกเริ่มยากขึ้นแล้วนะ อืม ที่เขาแนะนำให้มัน ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เลยนะ เราไม่เชื่อเขาดีกว่าเนาะ เอาตามนี้ดีกว่า ปึ้ง อ่ะได้อันใหญ่มาหนึ่งอันครับได้ดวงจันทร์มาหนึ่งอันครับ เลื่อนอันนี้จะได้ ชมพูนะ อ่ะเอาดวงจันทร์เลยแล้วกันครับ ไปครับ สีเขียวรวมสีไม่ได้ครับ ตอนนี้คือรวมสีไม่ค่อยได้เลยครับ ยากมากเลยนะ อ่ะ เอานี้แล้วกันครับ เนี่ยครับ พยายามเล่นข้างล่างนะ ถ้าเล่นข้างล่างข้างบนมันจะแตก มันอาจจะมี มีสิทธิ์แตกได้ แต่ถ้าเล่นข้างบนน่ะ ข้างล่างมันไม่ค่อยแตกไง ข้างล่างมันไม่ได้เคลื่อนที่ โอเค ได้ดาวมาหนึ่งอัน เดี๋ยวหาวิธีรวมก่อน อ่ะ โอเค รวมอันนี้ได้ครับ อุ้ย ดวงจันทร์แตกไปแล้ว จะรวมซะหน่อย โอเค ได้ดวงอาทิตย์มา เอ้า ไม่ใช่ โอเค ขอโทษทีครับ ได้เป็นเหมือนดาวเสาร์ สีรุ้ง เอ่อ ระเบิดเหลือสิบสี่ โน้ตเพลงเหลือสามสิบห้า เอาไงดีครับ อื้อหือ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เอาตามเขาก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อ่า โอเค ปึ๊บ โอ้ย เหลือแค่สิบเองครับ อาจจะไม่ทันนะเนี่ย ตาเนี้ย ปึ๊บ อืม ทันไหมเนี่ย อืม อ้าว <laughs> ดาวเสาร์ดันแตกไปซะแล้ว เหลือระเบิดอยู่ สาม เดี๋ยวหาระเบิดก่อนนะ ระเบิดอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ อื้อหือ ไกลจังเลย หาวิธีรวมก่อนนะ ปึ๊บ อืม ดาวเราดันแตกเร็วไปนิดนึงครับ คืออย่างเงี้ยดูแล้วมันต้องใช้แบบ เอ้า ฟุกมากเลยครับ ตานี้เคลียร์เลย โอเคครับ ผ่านแบบงงๆครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปเลยแล้วกันครับผม สี่สิบแปดละ เดี๋ยวมาเช็คเงินนิดนึงแล้วกันนะ สามสิบแปด Red Paw นะครับ อืม ยังไม่ถึง ห้าสิบ นะ อีก สิบสอง นะ มันมีวิธีไหนที่มันได้เร็วกว่านี้ไหมเนี่ย นอกจากแบบไปแข่งกับคนอื่นอะ คือแข่งกับคนอื่นอะมันเสียสิบเลยนะ แล้วผมไม่เก่งยังไม่ค่อยอยากจะไปสู้กับคนอื่นเท่าไหร่เลย เค้กยี่สิบเจ็ด แล้วก็ เพ้นสี ยี่สิบเก้าช่องเลยนะ เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มยากแล้วมันเริ่มรวมอะไรไม่ค่อยได้ละสุดท้ายแล้วคือมันเหลืออันเดียวให้รวมที่มันแนะนำนั่นแหละ อ่ะเห็นปะ แต่ที่เหลือมันก็จะสุ่มแล้วนะแต่ว่ามันก็จะสุ่มยากขึ้นคือ คือเวลาสุ่มด่านหลังด่านแบบยากๆเนี่ยมันจะแบบ ลงมาแบบว่า ตัวแบบไม่ใกล้เคียงกันเลยอะ เออ โอกาสรวมยากมาก แต่ถ้าด่านแรกๆอ่ะเราจะเห็นว่าแบบบางครั้งแบบ ข้างบนเนี่ยแทบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะ อือหือ ขยับยากมาก ดูดิ ไม่รู้ขยับยังไงเลย ต้องขยับตามที่เขาแนะนำอย่างเดียวเลยอะ อือหือ อ่ะโอเครวมได้ครับ ดวงจันทร์ได้ละหนึ่งอัน ทำอะไรต่อล่ะ อันนี้มันเพ้นท์อยู่แล้วอะไม่ค่อยอยากจะเอาแล้วเหลือแค่ยี่สิบ action เองนะอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันครับลองดูมั่วๆไปครับ โห ถ้าเคลื่อนอันนี้ โอเค อ่ะอันนี้ได้ครับ เหลือสิบเจ็ด action เองอะข้างล่างยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ งานเข้าแล้ว ปึ้ง สรุปเมื่อกี้เนี่ยมันรวมกันดีไหมอะดาวกับดวงจันทร์อะมันรวมกันดีไหม อ่ะโอเคได้ โอ้ได้อันนี้มาโอเคเลยครับ โห ขาดอันนี้อันเดียวครับ ขาดสีเทาอันเดียวครับตรงตรงสีชมพูตรงเนี้ย เนี่ยที่ผมจิ้มจิ้มไปเห็นปะ เดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิดว่า เราเอาดาวด้านบนเนี่ยให้มันแตกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกันเอาดาวด้านบนเนี่ย ขยับไปตรงสีชมพูนะเพื่อให้มันเปิดทางตรงกลางเผื่อฟุก มีสีเทาลงมาบ้างปึ๊บ ปึ้งนั่นไงสีเทาลงมาจริงๆด้วย โอเคเลย เนี่ยครับ อันนี้คือฟุกล้วนๆเลย แต่ว่าประมาทไม่ได้ครับ เพราะ action เหลือแค่เก้าแล้วครับตอนนี้ รวมแล้วได้ เอาไงก่อนดี อ่ะโอเคลองรวมเลยแล้วกันครับ ปึ้ง โอ้โห เสียดายมากครับ แตกไม่ดีเลย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ได้ดวงอาทิตย์มา อันนึงน่าจะ น่าจะจบได้นะ ปึ้ง ปึ้งไว้อันใหญ่อยู่นะ เอ้ย โอเค จบได้ครับ จบได้แบบงงๆ เกมนี้ผมคงเล่นเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันก็เป็นเกมที่แบบ ไม่เครียดนะ คือเกมไหนที่มันไม่ได้เล่นกับคนอื่นน่ะ มันไม่ต้องแข่งกับคนอื่นน่ะ มันจะไม่หัวร้อน เกม เกมนี้คือแข่งกับตัวเอง หัวร้อนด้วยตัวเอง <laughs> ไม่ได้บอกคนอื่นเลย เนี่ยเห็นไหม พอแบบมันเริ่มยากเนี่ย มันจะรวมสี่ไม่ได้เลย มันจะรวมได้แค่สามนะเต็มที่นะ เดี๋ยวดูนะ แต่ว่าเวลาผมเล่นนะ ไม่รู้เพื่อนๆเล่นยังไงนะ ผมเล่นก็คือพยายามจะเน้นข้างล่างก่อนนะครับ อย่า อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูนะ เน้นข้างล่าง แล้วข้างบนมันอาจจะฟุกแตกเห็นไหม มันฟุกเห็นไหม มันฟุกแตกเองได้ เนี่ยแล้วก็เลื่อนข้างล่าง อย่างเงี้ย โอ้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห อืม เนี่ย action เมื่อกี้ไม่มีประโยชน์เลย ปึ้ง อือหือ ยากจริง อือหือ ปึ้งเข้าไป ไม่ได้ ยังไงล่ะเนี่ยคราวเนี้ย เนี่ยถ้า action แบบนี้มันไม่มีประโยชน์นะครับ คือถ้าเชื่อตามเกมเนี่ย มันก็เสียเปล่านะ งั้นเอาดวงจันทร์เลยแล้วกันครับ ลองดูนะ ไม่รู้เหมือนกัน คือดวงจันทร์ผมยังไม่เข้าใจนะ มันหมุนยังไงอ่ะ อืม โห อือหือ ตานี้สงสัยจะไม่ได้แน่ๆเลยเนี่ย คือถ้าเชื่อตามเกมอ่ะ คือฝั่งซ้ายอะตอนนี้นะ ฝั่งซ้ายขยับไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวฝั่งขวา ฝั่งขวา ต้อง ต้องได้อันเดียวเลยอะ ที่ ที่เกมเขาแนะนำเนี่ย เนี่ยแล้วดูดิ คือขยับไม่ได้แล้วครับ คงต้องใช้ตัวช่วยแล้วครับ ตัวช่วยก็ไม่ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยไอ้ข้างล่างเนี่ย ไม่เคยใช้เลย เขาบอกให้ทำอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ เอ้า ได้อันเดียวเอง <laughs> คืออะไรอ่ะ อ่ะหนังกระติกอ่ะ แล้วทำไงต่อ จิ้มเข้าไป ปึ้ง อืม ไม่ประโยชน์เลยครับ เปลือง อ่ะ รถ เอาอีกอันนึง เอา ลองดูครับ จิ้มไปตรงกลางเลย โอเค โห ตานี้ยากจริงครับ มันขยับตัวอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ มันเหมือน Candy Crush อยู่ตาหนึ่งนะ คือแบบบางตาของ Candy Crush เนี่ยมันขยับตัวไม่ได้เลย เออ จนสุดท้ายต้องเล่นใหม่ ดูดิ มันขยับไม่ได้ครับ อ่ะ โอเค ได้อันหนึ่งละ โอเค ลองเชื่อตามเขาไปก่อนนะ คือก็ไม่อยากใช้ดาวนะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ โอ้ แต่คงต้องใช้แล้วล่ะ เพราะว่ามันขยับตัวไหนไม่ได้เลยครับ อ่ะ ขยับตรงนี้แล้วกัน อือหือ อาจจะต้องลองเล่นใหม่นะ ตาเนี้ยมันเล่นอะไรไม่ได้เลยครับ ปึ๊บ อุ้ย เมื่อกี้จะได้ดวงอาทิตย์นี่หว่า <laughs> พลาด โอ้โห เสียดายมาก แล้วรวมสี่ไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้ อ่ะ อือหือ เสียดายมากครับ เอาละ ได้ดวงอาทิตย์ละ ปึ๊บ อืม อาจจะบึ้ม ตรงนี้เลยครับ แตก ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ด้วย โอ้โห ตานี้ฟุกมากครับ ได้ทั้งนั้นเลยครับ เหลืออีกกี่ตา ได้กี่ตาเนี่ย โอ้ ตาที่ห้าสิบละ เลเวลห้าสิบแล้วครับ ก็คือพออันนี้มันก็จะจบ อี พี นะครับ มันให้หมุนวงล้ออีกแล้วไม่หมุนนะครับ ได้สองหัวใจได้อีก อีกสองตาเนาะ ไอ้สองตาก็เล่นไปก่อนแล้วกัน ยี่สิบเก้ากล่องครับกับ กับไอ้ฟองฟองนี่สี่สิบสาม เนี่ยครับมันขยับอะไรไม่ค่อยได้เลยดูดิ เราไม่เชื่อครับ <laughs> เราไม่เชื่อเกมอะเกมมันแนะนำมา ปึ้มเข้าไปครับ ปึ๊บ อือหือ ขยับแทบไม่ได้ครับ ได้ดวงจันทร์มาแล้วครับ อ่ะเอาดวงอาทิตย์แตกไปก่อนแล้วกันเนาะอ๋อได้ได้ได้อีกอันนึง โอเคอ้าวได้ดวงจันทร์สองอันอ่ะข้างล่างแตกไปก่อนแล้วกันบึ้ม เพื่อจะให้ดวงจันทร์มันลงมาข้างล่าง อืมอ่ะโอเค ได้ดาวมาอันหนึ่ง ปึ้ม คือจริงๆดวงจันทร์นะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมันคือผมเล่นไม่เป็นเองครับ ไม่รู้ว่ามันวิ่งยังไงไง อ่ะเอานี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยผมเดาไม่ถูกว่ามันวิ่งยังไงอ่ะ แต่ถ้าเป็นดวงจันทร์ไอ้โทษทีเป็นดาวเนี่ยรู้เลย มันจะวิ่งเป็น เป็นเหมือนเครื่องหมายบวก เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยปึ้งเขาให้ เนี่ย เรารู้อยู่แล้วเราเดาได้ ปึ๊บทำลายกล่องไปซะ โอเคกล่องเหลืออีกสอง อันนี้เดี๋ยวทำให้มันอ๋อโอเคอันนี้รวมร่างก่อนนะ อ่ะปึ้งเข้าให้ ถ้าเรา เนี่ยเดี๋ยวดวงอาทิตย์มันจะเสียเปล่าๆนะเนี่ย เอาไงดี อ่ะเอาเถอะไม่เป็นไรครับ รวมอันใหญ่ไป อืม แอบเสียดายเล็กๆอ่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าดวงอาทิตย์แตก คือดวงอาทิตย์มันจะแตกค่อนข้างกว้างหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองรวมอันนี้ ปึ้งแตกถึงไหมอ่ะไม่ถึงจริงด้วย เสียดายครับ ปึ๊บ โอ้เหลือแค่สองเองอ่ะ ไม่ได้แน่เลย ปึ้ง โอ้โหเนี่ย ไม่ได้แน่เลย โห สร้างได้คือสร้างดวงอาทิตย์ได้ แต่มันอยู่ไกลมาก ไม่พอครับ เอาฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องเอา เอาสีส้มลงมาให้ได้ เอาสีเหลืองเนาะ โทษที เอาสีเหลืองลงมาให้ได้ ฟุกไหมอ่ะ ไม่มีฟุกแล้วอ่ะ อด เฮ้ย เสียดายมาก เนี่ย ถ้าได้อีกทีเดียวอ่ะ ครบแล้วอ่ะ อีกแค่ตาเดียวเองอ่ะ อีกแค่ตาเดียวอ่ะจะได้แล้วอ่ะ อีกแค่ action เดียวเอง อ่ะ ตาสุดท้ายแล้วครับ แก้มือเมื่อกี้ อ่ะ ตามสไตล์เราครับ เราเล่นตัวล่างก่อนเลยครับ แล้วเราก็มาแตก ปึ้ม ปึ้ม แตก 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 นี่ครับ พยายามเอาตัวลงมาข้างล่างให้เร็วที่สุดครับ อย่างเงี้ย ปึ้ง อุ้ย กล่องไม่แตก ปึ้ม ปึ้ม ข้างบนมันรวมของมันเองนะ ปึ้ง อืม ตอนนี้รวมยากเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยไอ้ตามซอกอะมันมันแตกยากอย่างอย่างตามเมื่อกี้เห็นปะครับ มันแตกยากเหลือเกิน อืม ถ้าได้ลิงมาตรงกลางนี่นะ เนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ย จะดีมากเลย ปึ้ง เอาให้ โอ้ ได้นี่นะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เรารวมลิงได้แล้ว โอเค งั้นต้องเล่นดีๆครับ อีกเก้าตา อ่ะ เอานี้ไปก่อน ปึ้ง ปึ้ม ถ้าเราสลับกับลิงอะได้ แต่สีชมพูเราไม่ได้ อ่ะ เอางี้ก่อนแล้วกัน โอเค งั้นน่าจะได้แล้วล่ะ น่าจะจบแล้วครับ เรียบร้อยครับตานี้ โอเค ผ่านนาที งั้นวันนี้ก็ยังถอนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ คงต้องรอพรุ่งนี้นะ เพราะว่าต้องรอหัวใจเต็ม อ้าว หัวใจเพิ่มมาหนึ่งอัน อ่ะ เปิดกล่องสักหน่อยแล้วกัน ปึ้ม ได้อะไรเอ่ย โอเค สองร้อยห้า ซี พี ดูเงินหน่อยครับ สี่สิบเอ็ด Red Paw อีกเก้า Red Paw ครับ เดี๋ยวว่ากันครับ อ่ะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ